วงการเกษตรเข้าแล้วออกยากนะครับผม เกษตรคือการลงทุนนะครับ กับจานิกครับผม มาชมสวนเราครับ นี่นะครับผมผักบุ้ง หอมแบ่งเรากำลังขยายนะครับผม ต้นพริกไม่โตแน่นอนครับ แต่ต้นนี้กำลังสวยครับกำลังเริ่มเขียวแล้วครับ นู่นนะครับ เข้าแล้วออกยากครับวงการเกษตรนะเกษตรคือการลงทุนนะครับบายจานิกนะผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆนะใครที่เข้าวงการเกษตรแล้วออกยากแน่นอน นี่นะครับ ที่ผมกำลังทำนะเดี๋ยวผมกำลังสั่งเมล็ดผักเพิ่มอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ก็มีน้ำหมักจุลินทรีย์เรานะครับ นี่ ต้นพริกนะครับกำลังออกดอกนะ นี่ก็กำลังสวยครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปทำห้อยกับหัวนะ แล้วก็มะเขือเทศนะ แต่ตะไคร้แตกกอแล้วนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ตะไคร้เริ่มแตกกอแล้วนะ นี่กะเพรานะครับ อันนี้กะเพราฟรีนะเพื่อนๆนะมารับได้นะ ผมให้เลยนะครับ ผม เพราะเพื่อนผมว่าจะมาเอามันยังไม่มาเอาเลยนะครับ นี่นะ นี่ก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวกระถางนี้จะโละปลูกอย่างอื่นแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นต้นหอมที่เอามาจากตลาดนะ มันไม่ค่อยได้ผลกับต้นนี้ก็เหมือนกันนะกระถางนี้ก็เหมือนกันก็จะทำใหม่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับต้นกะเพรา นี่ผักชีนะปลูกนิดเดียวเองนะครับ ผม นิดเดียวนะครับ หน้าบ้านนะครับ เราทำแค่นี้นะเพื่อนๆนี่สะระแหน่ในร่มเนี่ยครับผมบอกเลยสวยมากนะ เพื่อนๆนะนี่ กับเกษตรคือการลงทุนของจานิกนะเพื่อนๆนะมาลองดู เดี๋ยวเราจะทำที่ปลูก เนี่ยผมสั่งถั่วกับ อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะผักเลื้อยไม้เลื้อยนะครับ เพื่อนๆนะ นี่นะครับปลูกหน้าบ้านนางแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ นี่ผมแนะนำเลยครับผม สวยดินเราปรุงนะครับ ขี้วัวเราก็สั่งมาแล้วครับ ยังไม่ได้ปรุงดินเพิ่มนะครับนี่ ครับผม สำหรับจานิกนะครับ วันนี้เกษตรคือการลงทุน เดี๋ยวผมได้ไม้เซลฟี่ผมจะพาไปดู สวนผักของเพื่อนๆกันในชุมชนในค่ายผมนะครับ ผมว่า เขามีสวนผักที่ไหนกันบ้างนะครับ ผมแต่วันนี้ของผม จากตอนแรกผมไม่มีสแลนดำ คลุมผ้านะครับ ผมก็ซื้อมาเพราะว่า ผมให้มันดูสะอาดสะอ้านตาดีนะครับ ผมกับการทำเกษตร บายจานิกนะจานิกบอกว่าเกษตรมันต้องคือการลงทุนนะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรที่ไม่ลงทุนนะเพื่อนๆนะผมซื้อ อุปกรณ์มาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ กว่าจะได้ทำเนี่ย ไม่เนี่ยเห็นผลแค่นี้แหละครับแต่พอผมซื้ออุปกรณ์มาหมดเกือบ 2-3 พันแล้วนะเพื่อนๆนะมันก็มีความสุขนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับผมได้ชมได้รดผักยามเช้านะครับผม เดี๋ยวอยากกินอะไรแล้วก็จะซื้อมาปลูกนะต่อไปนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผม นี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกับหัดทำนะ ต้นหอมเราก็กำลัง ทดลองปลูกเหมือนเขาในกระถางเขาสวยกระถางเราก็ต้องสวยให้ได้นะครับผมปรุงดินดีๆนะครับปรุงเรื่อยๆนี่นะ ตอนนี้คือกำลังขยายหอมแบ่งบัวเลยนะแต่ออกดอกตลอดเลยครับนี่สงสัยมาก ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะขยายพันธุ์สำเร็จเมื่อไหร่นะครับ ถ้าไม่ลงทุน แล้วก็ไม่ลงมือทำนะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆนะ เราต้อง หัดลองทดลองปลูกเอง นี่นะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากครับผมกับ สวนเกษตรคือการลงทุนของจานิกครับ